DUSIT ธานีนะครับก็มีการแจ้งตลาดเกี่ยวกับการจัดตั้งกอง Trust นะครับที่ใช้ชื่อว่า DREITBB นะครับก็อันนี้เนี่ยมูลค่ากองเนี่ยจะอยู่ที่ เก้าร้อยสิบ ล้านบาทนะครับโดย DUSIT เนี่ยจะเข้าถือกองนี้ด้วยเนี่ยประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยจะมีการเสนอขายในส่วนของ Trust Unit นะครับให้กับนักลงทุนสถาบันนะครับแล้วก็นักลงทุนที่เป็น High Net Worth นะครับ โดยกอง Trust นี้เนี่ยไม่ไม่จะไม่ไม่สามารถเทรดได้นะครับจะไม่ได้ไม่ได้อยู่ในตลาด โดยกอง Trust นะครับมูลค่า เก้าร้อยสิบ ล้านบาทนะครับก็มีแผนที่จะกู้เงินเพิ่มนะครับอีก สามร้อย ล้านบาทนะครับรวมเป็น หนึ่งพันสองร้อย ล้านนะครับเพื่อที่จะเนี่ยทำการ acquire สินทรัพย์นะครับจากตัวของ DUSIT นะครับก็คือเป็นในส่วนของโรงแรมอาศัยสาทรกรุงเทพแล้วก็โรงแรมอาศัยสาทรอ่ะทุกที่ อาศัยกรุงเทพไชน่าทาวน์นะครับทั้งหมดสองโรงนะครับมูลค่ารวม หนึ่งจุดสอง พันล้านบาท โดยหลังจากที่มีการซื้อไปแล้วเนี่ยทาง DUSIT เนี่ยจะทำการเช่าสินทรัพย์กลับนะครับเพื่อมาบริหารนะครับเป็นระยะเวลา เจ็ด ปี โดยค่าเช่าเนี่ยจะเป็นค่าเช่า fix นะครับอยู่ที่ปีละ แปดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากครบ เจ็ด ปีแล้วเนี่ย DUSIT เนี่ยก็จะมี obligation ในการที่จะต้องซื้อสินทรัพย์คืนนะครับจากกอง trust แล้วก็กอง trust นี้เนี่ยก็จะปิดลงไปนะครับเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆคือว่าถ้าเกิดคุณลงทุนในกอง trust อันนี้เนี่ยก็จะทำให้ คุณเนี่ยจะได้รับ fix นะครับในส่วนของ yield เป็นระยะเวลา เจ็ด ปีนะครับถ้าเกิดคิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะอยู่เป็น annualized yield อยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็พอครบปีที่เจ็ดเนี่ย DUSIT ก็คือจะนำเงินมาซื้อสินทรัพย์คืนนะครับคุณก็จะได้เงินต้นคืนนะครับในในปีสุดท้ายของการลงทุน ก็ ในความเห็นนะครับคิดว่าในส่วนของกองกอง trust อันนี้เนี่ยก็เหมาะสำหรับนักลงทุนนะครับที่อยากจะหา fixed return นะครับเป็นระยะเวลา เจ็ด ปีนะครับถ้าเกิดเราเอาตัวนี้เนี่ยไปเทียบกับพวก Hotel REIT อื่นๆที่อยู่ในตลาดเนี่ยก็ต้องบอกว่า มีความแตกต่างกันนะครับเพราะว่าในส่วนของ Hotel REIT เนี่ย ผลประกอบการมันจะ reflect ผ่านทาง yield นะครับเพราะฉะนั้นหมายความว่า yield มันจะเป็นไปตามที่นักวิเคราะห์คาดการณ์ไปหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เนี่ยทั้งทั้งหมดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับผลประกอบการของธุรกิจโรงแรมนะครับแต่ว่าในส่วนของ DREITBB เนี่ยอันนี้ก็ จะให้ผลตอบแทนที่คงที่นะครับเป็น fix เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเราไปเทียบนะครับกับตัวของ แอล เอช Hotel นะครับที่ที่เราเราทำการ cover อยู่เนี่ยก็ต้องบอกว่า ในปี สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ แอล เอช Hotel เนี่ยจะ offer yield เนี่ยที่มากกว่านะครับประมาณสัก เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ประมาณสัก แปด แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า แล้วก็ สองพันยี่สิบหก แต่ว่าถ้าเกิดเรามองค่าเฉลี่ยเนี่ย ทั้ง ถัดไป เจ็ด ปีข้างหน้าของ แอล เอช Hotel เนี่ยค่าเฉลี่ยเนี่ยก็อยู่ที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับก็จะค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับกับในส่วนของ DREITBB นะครับที่ให้ผลตอบแทน Fix เจ็ด ปีที่ เจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน นอกจากนี้นะครับอาจจะขออนุญาตอัปเดตในส่วนของโครงการ DUSIT Central Park นะครับที่เตรียมที่จะเปิดให้บริการวันแรกนะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายนนี้ โดยสิ่งที่ดีนะครับสำหรับโรงแรมนี้เนี่ยก็คือว่า เอ ดี อาร์ นะครับที่มีการ Booking เข้ามาเนี่ยต้องบอกว่าสูงกว่าที่คาดการเอาไว้ในตอนแรกนะครับก็ตอนนี้เนี่ย เอ ดี อาร์ เฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อห้องนะครับเทียบกับ assumption ใน ไอ เอฟ เอ report ที่เขาประมาณการเอาไว้เนี่ยที่ เก้าพัน บาทเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็น่าจะส่งผลให้ในส่วนของโรงแรม DUSIT ธานีกรุงเทพเนี่ยอาจจะ break even ได้เร็วกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดเอาไว้นะครับโดย assumption ปัจจุบันของเราเนี่ยเราคาดว่า จะสามารถ break even ได้ในช่วงของปี สองพันยี่สิบหก นะครับก็ ถ้าเกิดบน เอ ดี อาร์ แบบนี้เนี่ยก็อาจจะเห็นได้เร็วกว่านั้นนะครับยัง maintain outperform rating นะครับ maintain target price อยู่ที่ สิบสองจุดเจ็ด บาทครับ
ครับคุณน้ำผมถามนิดนึงครับคือเอ่อตอนนี้สภาพคล่องของทาง DUSIT เนี่ยเขาเป็นยังไงบ้างคือเหมือนกับว่าเข้าใจแหละว่าตอนนี้รายได้หลักของเขาเนี่ยมันจะเริ่มทยอยเข้าไปปีนี้ที่โรงแรมจะเปิดแล้วก็โรงแรมต่างๆแล้วก็คอนโด residence ต่างๆเนี่ยนะครับเอ่อสภาพคล่องของเขาในช่วงนี้มันตึงไหมครับหรือว่ามันยังพอไปได้แล้วคุณอาร์มคิดว่าราคาหุ้นเนี่ยนะครับมันเหมือนกับมันก็มีแรงเล่นเก็งกำไรกันมาแล้วบางส่วนนะในช่วงที่ผ่านมาเพราะมันก็ขึ้นมาจากประมาณสักเก้าบาทขึ้นมาสักสิบสองบาทเนี่ยนะครับก่อนการเปิดตัวโรงแรม DUSIT ซึ่งเท่าที่เราเช็คมาคือปลายเดือนนี้เนาะ นะครับต้องบอกว่าคุณอาร์มคิดว่าราคาหุ้นรอบนี้จะตอบรับกับการเปิดตัวโรงแรมที่เราแบบกลับมา renovate ในช่วงเอ้ยหมายถึงว่าอยู่ในช่วงของ under construction มาประมาณ สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาร์มมีตอบคำถามสองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ได้ครับก็ผมผมคิดว่าอย่างแรกสุดเนี่ยถ้าเกิดดูบน target price นะ upside อาจจะดูจำกัดนะครับแต่ว่า อย่างที่เราเราเราเรียนไปนะครับว่ามันมี upside นะครับจากในส่วนของ เอ ดี อาร์ เนี่ยจาก เก้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นสองพัน นะ upside บน เอ ดี อาร์ เนี่ยมัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เป็นรายได้ส่วนเพิ่มที่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยก็ทำให้เราคิดว่าประมาณการทั้งปีของเราเนี่ยในปีหน้าแล้วก็ปี สองพันยี่สิบหก เนี่ยน่าจะพอมี upside อยู่บ้างนะครับ นอกจากนี้นะครับในส่วนของ liquidity นะครับที่ เมื่อกี้คุณบอมถามเนี่ยก็ต้องบอกว่า ดูเหมือนจะค่อนข้าง ตึงไหมก็คือผมคิดว่าถ้าเกิดดูตาม repayment schedule ของ debt เนี่ย ผมคิดว่าการทำการทำในส่วนของ asset optimization ในครั้งนี้เนี่ยถือว่าก็ดูค่อนข้างสมเหตุสมผลนะครับเพราะว่า เข้าใจว่าปีหน้าเนี่ย cash flow เนี่ยจะ release ค่อนข้างเยอะนะครับจากการที่คอนโดเนี่ยจะเริ่มโอนในช่วงของปลายปีนะครับซึ่ง ผมคิดว่า ตัวของ liquidity risk ตรงนี้เนี่ยมันจะทุกอย่างมันจะถูก ease ขึ้นหลังจากที่คอนโดเนี่ยสร้างเสร็จนะครับก็ตาม schedule เนี่ยจะอยู่ประมาณช่วงของปลายปีหน้านะครับแล้วก็ทยอยโอนแล้วก็ cash flow ที่ได้จากจากการโอนคอนโดนี้เนี่ยก็คือจะเอามา จ่ายหนี้โครงการนะครับในส่วนของ DUSIT Central Park ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็การที่มีการทำตัวของออกกองกอง trust ออกมาก่อนอันนี้เนี่ยผมคิดว่าเป็นการเพิ่ม liquidity ให้กับบริษัทใน short term นะครับแล้วก็ทำให้ ในส่วนของ cash flow เนี่ยมันไม่ stress เกินไปนะครับก็คิดว่ายังยังไม่ได้มีมีมี concern อะไรมากนักนะครับเพราะยิ่งเฉพาะหลังจากที่ออกกอง trust อันนี้แล้วเนี่ยน่าจะทำให้ในแง่ของ cash flow เนี่ยน่าจะ ease ขึ้นพอสมควร ครับ
อืม